หลังจากที่เมื่อวานเราไปเดินเล่นตลาดนัด และเราได้ซื้อผักคะน้ามาที่อันใหญ่ๆ นี่ครับ ใหญ่ขนาดนี้เลย เขาเรียกว่าผักคะน้าอะไรเราก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องไปดูเมล็ดพันธุ์มาปลูกครับ แล้วก็ดูชื่อพันธุ์ด้วย แต่เรารู้ว่าแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นผักคะน้าที่หวานครับ เขาบอกว่าเป็นผักคะน้าหวาน เราก็เลยลองซื้อมาผัดดูครับ โอ้โห มันใหญ่มากเลยครับ แล้วก็กรอบด้วยครับ พี่เอฟลองกินดิบๆ ที่แบบฝานเสร็จแล้วกินเลยเนี่ย ไม่มีรสชาติขมเลยครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเขียวแบบนิดๆ ครับ ไม่ได้ว่ามีกลิ่นแรงเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำการเก้ๆ กังๆ ในการหั่นหน่อยครับ เพราะว่าเขาอันใหญ่มากเลยครับ เราไม่รู้ว่าจะหั่นเป็นแนวไหนหรือว่าเฉียงยังไงครับเพื่อนๆ ครับ เราเตรียมวัตถุดิบในการหั่นผักคะน้าเสร็จแล้วเราก็หั่นหมูเสร็จเลยครับเพื่อนๆ ครับ พอหั่นหมูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มตั้งกระทะในการที่จะผัดวันนี้เลยครับ เราจะดูซิว่าผัดออกมาแล้วจะอร่อยแค่ไหนครับเพื่อนๆ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนเสร็จแล้วเราก็เจียวกระเทียมครับเพื่อนๆ ครับ พอเจียวกระเทียมเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปโคเลโคเลนิดนึงครับเพื่อนๆ ครับ แล้วเราก็ปรุงรสชาติเลยครับเพื่อนๆ ปรุงรสชาติตอนที่หมูเนี่ยสุกประมาณ 70-80% ครับ ให้เนื้อหมูเนี่ยมีรสชาติครับ เสร็จแล้วเราก็เร่งไฟแรงๆ เลยครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็ใส่ผักคะน้าที่เราเตรียมไว้แล้วครับเพื่อนๆ ครับ พอใส่ผักคะน้าลงไปแล้วก็ผัดครับ ผัดสักพักหนึ่งแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันหอยครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟครับ ไปดูผลตอบรับกันว่าเป็นยังไง โอ้ มาเลยครับ นี่คือผัดผักคะน้าหวาน หรือว่าเขาเรียกว่าคะน้าอะไรอีกชื่อนึงไม่รู้ ที่มันคะน้าเห็ดหอม เห็ดอะไรสักอย่างนี่แหละ เรายังไม่ดูเม็ดพันธุ์เลย อร่อยมาก เราจะซื้อเม็ดพันธุ์มาปลูก ลองดิ
อืม
เป็นไง
กรอบ
เออ
อร่อย
เออ หวานด้วย อร่อยมาก
ไม่ขมเลยนะ
ใช่ ไม่ขมเลย นี่แหละเราเจอแล้วผักที่จะปลูกติดบ้านเราแล้วหนึ่งอย่าง ตอนนี้เรากำลังจะคัดเลือกผักที่แบบจะปลูกให้ได้ตลอดทั้งปีอะ เดี๋ยวไม่กินผัก ยังไงล่ะ
อืม
เออ
มันกรอบอ่ะ
กรอบอร่อยมาก นี่ กรอบ
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน พี่แทน ลองชิมครับ ผัดผักคะน้า เดี๋ยวเราต้องไปดูชื่อก่อน ชื่อว่าอะไร แต่ผักคะน้าหวานแน่นอน กรอบด้วย อื้อหือ อย่างอร่อยอะ นี่เดี๋ยวเราจะปลูกติดบ้านไว้ตลอดปีเลย หน้าลงหน้าแล้ง เดี๋ยวทำที่ปลูก อร่อยจริง ไม่ขมด้วย นี่ไง
ขมไหม ไม่ขม หวาน
เออ หวานด้วย
บอกกับพ่อทำอร่อย เอ้ย
พ่อทำอร่อยอยู่แล้ว โมเดลกินคะน้าครั้งแรกครับ ผักคะน้า เออ
อ้าปากกว้างๆ
กว้างงับเลยลูก ลองเคี้ยวเลยกว้ม
เหมือนแตงเลย
เป็นไง เคี้ยวก่อนจี เป็นไง เค็มๆ แล้วผักมันหวานอร่อยไหมล่ะ
ไม่ได้กินกับข้าวไง เค็มอันนี้แบบลองกิน
เป็นไง โอเคไหม
เค็มนิดนึง
ไม่โอเค
เหมือนแตง
เคี้ยว เคี้ยวกลืน
กรอบอร่อย